เมื่อวานผมสังเกตนาโต้นะภาพเมื่อวานผมสังเกตเรื่องยูเครนรัสเซียมีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับก็ท้ายสุดคือต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งของตัว EU เนี่ยเขาใช้พลังงานของตัวรัสเซียเนี่ยเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยการที่จะตกลงในการแบนนู่นนี่กันแบบจริงจังเนี่ยคงยังไม่ได้เห็นง่ายๆอยู่แล้วนะครับในเนี่ยภาพรวมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
อ่า รัสเซียก็แสบนะบอกว่า คุณฉันยังขายยุโรปอยู่แต่คุณต้องซื้อด้วยรูเบิลนะรัสเซียก็แสบนะไม่ธรรมดานะแล้วก็ยุโรปก็ไม่ต้องไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะต้องใช้อ่ะ
รูเบิล ใช่ ถูกครับ
จะให้ทำยังไงเอามาจากอเมริกาก็แพงกว่าจะทำยังไง
ใช่ใช่นะครับก็โซนนี้ก็ผมว่าเหมือนเดิมยืดเยื้อไปเรื่อยนะครับในขาของตัวการเล่นมุกในเชิงของตัวเศรษฐกิจก็อีกขาหนึ่งอีกการ
ใช่ไหม อืม
ในฝั่งของการสู้รบเนี่ยก็ยังค่อนข้างรุนแรงรัสเซียก็อัดเข้าไปที่ยูเครนเนี่ยทั้ง3ทางทั้งด้านล่างด้านขวาด้านบนนะครับก็อัดเข้าไปหมดดังนั้นเนี่ยสัญญาณภาพสั้นๆวนเวียนของตัวประเด็นรัสเซียยูเครนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดเนี่ยอาจจะให้น้ำหนักกับประเด็นพวกเนี้ย ถอยลงมาเรื่อยๆเพราะว่าเริ่มชินเหมือนกันว่ามันก็คงยืดเยื้อไปแบบนี้แหละนะครับขณะที่ก็คงต้องแกว่งรอออกข้างในปัจจัยใหม่ๆนะครับเมื่อคืนเนี่ย keyword ของตัวตลาดเนี่ยอาจจะไปให้น้ำหนักในฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าโทนของเศรษฐกิจเมื่อคืนของตัวอเมริกาเนี่ยออกในโทนที่ค่อนข้างดีนะครับมีตัวเลขที่ report ที่สำคัญเช่นตัว PMI ของภาคการผลิตของภาคบริการแล้วก็ตัวภาคแรงงานทุกตัวเนี่ยสะท้อนว่าทิศทางของตัวเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยอยู่ในโซนที่ยังคงขยายตัวได้แข็งแกร่งอย่างเช่น
ครับ
PMI ของตัวภาคการผลิตบริการเนี่ยออกมาเนี่ยเรียกว่าปรับตัวขึ้นใกล้ๆเลเวลสักประมาณ59จุดเกือบๆ59ถือว่าสวนกับที่ตลาดคาดนะครับดึงขึ้นมาเนี่ยสองเดือนติดต่อกันแล้วก็สวนกับที่ตลาดคาดว่าจะปรับตัวลงด้วยซ้ำไปในเดือนมีนาคมนะครับก็ถือว่าเป็น
อืม
key shot แรกที่โอเคสอดคล้องกับคุณโจโรมโพเวลเนาะที่บอกว่าสัญญาณของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยยังแข็งแกร่งขณะที่ไปดูขาหนึ่งภาคแรงงานก็สะท้อนชัดเจนกันตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยยิ่งลดลงเนี่ยแสดงว่าขอน้อยลงนะครับในเนี่ยโมเมนตัมของอันเนี้ยมันสะท้อนว่าทิศทางของตัวแรงงานของเขาเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าลงเนี่ยแสดงว่าดีนะครับเมื่อวานก็ต้องบอกว่า
ใช่ เศรษฐกิจดี
ปรับตัวลดลงเนี่ยทำจุดต่ำสุดเนี่ยในรอบ50กว่าปี53ปีเลยนะครับเป็น53ปี โลเลยนะครับก็ถือว่าเป็นคีย์หนึ่งที่สอดคล้องกันทั้งหมดกับภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกาเห็นว่าสัญญาณก็อาจจะมีจังหวะในการ กล้าในการเก็งสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะครับสัญญาณของตัวบอนด์ยิวอย่างเงี้ยมีจังหวะในการที่กระตุกขึ้น2ขาเลยคือ1คือถ้าเกิดเราไปดูในขาของตัวพวก bond yield ระยะยาวนะครับ10ปีเนี่ยก็ มีจังหวะในการดึงขึ้นไปเรื่อยๆเกือบ 2.4 อีกรอบหนึ่งนะครับเกือบ 2.4% ขณะที่โมเมนตัมภาพสั้นเนี่ยทิศทางของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นก็จะกระตุกเรื่องของตัว
ครับ
bond yield ระยะสั้นจะเห็นว่า bond yield 2ปีเนี่ยก็เป็นภาพของการดึงขึ้นมาเช่นเดียวกันก็เป็นแรงส่งเพิ่มเติมนะครับในเชิงของทิศทางของ bond yield แล้วก็การสวิตช์จากสินทรัพย์ที่เสี่ยงสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเนี่ยวิ่งเข้ามาสินทรัพย์เสี่ยงบ้างเมื่อวานก็เห็นว่ามันเป็นการสลับเข้ามาแล้วก็ค้ำหน้าตลาดเนี่ยทั้งตัวของตลาดอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีพวกNASDAQ
อืม
นะครับก็ดึงขึ้นดาวโจนส์ S&P ก็ดึงขึ้นดีนะครับบ้านเราผมเชื่อว่า
ครับ
ด้วยตัวเลขอย่างเมื่อวานตัวเลขของตัวส่งออกก็อยู่ในโทนที่โอเคนะครับดีกว่าที่ตลาดคาดที่ 10% ออกมา 16 นะครับขณะที่แต่ต้องดู downside ช่วงถัดไปผมเชื่อว่าตัวเลขมันเป็นเดือนเลขกุมภาถ้าเกิดไปดูเดือนมีนาคมนะครับคือภาพรวมก็ต้องบอกว่าก็คงต้องมีจังหวะในการแผ่วเพราะ price in เรื่องของตัวรัสเซียยูเครนเข้าไปนะครับ
ครับ
แต่โดยรวม overall ผมว่าวันนี้ตลาดก็คง เป็นภาพของการยืนแกว่งแคบๆในแดนบวกนะครับ
อืม
ปิดสัปดาห์เนี่ยเอาให้ยืน 1670 ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ววันนี้เหมือนไม่มี factor อะไรใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับคือปัจจัยแบบบวกแรงๆเนี่ยยังไม่มีนะครับในนี้ตรงโซนนี้ก็คือขอให้มีปัจจัยบวกเบาๆจากตัวเลขเศรษฐกิจเอาให้เลี้ยงๆไปก่อนปิดสัปดาห์ให้แบบปิดให้ยืนได้นะครับเพราะว่าตรงโซนนี้ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัว Index เนี่ยเราไปดูในเชิงเทคนิคเนี่ย ขึ้นมา test หลายครั้งบริเวณกรอบที่เป็น downtrend นะครับตอนนี้ downtrend line มันจะแตะอยู่โซนประมาณ1685นะครับเมื่อวานก็ขึ้นไปแตะนิดนึง
อ่า
ยังไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็ผมว่ามีแรงบวกก็จริงเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้บวกแรงๆแบบปัจจัยแบบ key ต้องกระแทกขึ้นไปเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเอาให้เป็นปัจจัยบวกในการเลี้ยงให้ sentiment ตัวนี้มันโอเคแล้วกันเป็นการยืนนะครับรูปนี้ที่พี่เอกโชว์ก็คือตัว SET Index เนาะ ถ้าเราดู
ครับ
downtrend กดตั้งแต่ high ที่ทำไว้ในโซน 1,700 กว่าเนี่ยกดลงมาเนี่ย
ก็คือจากตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ใช่ ถูกครับมันจะเป็นแรงกดแบบยังกดอยู่นะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่ฟังคุณวิจิตรวันนี้เหมือนไม่มีอะไรที่เพิ่มเติมจากเดิมเลยหรือเปล่าในสัปดาห์นี้
ถูกครับยังไม่ได้มีอะไรที่เพิ่มเติมแบบเป็นตัวที่ ใหม่ๆมากจริงๆนะครับประมาณนี้เนี่ยตลาดก็คงแกว่งแคบๆแต่
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยลบอย่างที่บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีในนี้ก็แกว่งแคบๆในแดนบวกเลยนะครับ
ครับ สถานการณ์แบบนี้นักทุนจะมีคำถามเยอะคุณวิจิตรก็คือตกลงตลาดเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงกันแน่อันคำถามแบบเบสิกเลยคือหลายคนที่มองบวกก็บอกว่าเฮ้ยพอเราเปิดเมืองแล้วซึ่ง ได้ข่าวว่ามิถุนาจะเปิดแบบเต็มรูปแบบเลยนะ
ครับ
เราเปิดเมืองแล้วต่างประเทศถ้ายูเครนรัสเซียจบ หุ้นมันต้องขึ้นสิมันต้องทะลุไปเลยนะบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่อ่ะมันมีปัญหาอีกเยอะมันจะลงคือตอนนี้คนงงไงว่ามันเขาจะเลือกทางไหนตลาดเลือกทางไหนมองยังไง
โอเค คือผมอ่ะยังอยู่ในสายที่เรียกว่า ถ้าย่อลงมาซื้อครับ แต่ถ้าเกิดจะให้แบบขึ้นแรงๆเวอร์ๆผมยังมองว่าปัจจัยตอนเนี้ยยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆจริงๆในการที่จะต้องตลาดต้องเบรกขึ้นไปแรงๆนะครับก็แต่ปัจเทียบเอามา weight กันเนี่ยบวกกับลบเนี่ยผมเชื่อว่าบวกมากกว่าลบดูอย่างง่ายๆคือในประเทศเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่เอกบอกคือใช่เลยคือสัญญาณของ
ครับ
quarter 2เดี๋ยวตลาดจะเริ่มเล่นหน้าหุ้นที่ลิงก์กับในประเทศลิงก์กับการเปิดประเทศนะครับท่องเที่ยวอะไรต่างๆเมื่อวานก็ขยับขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเลยเนี่ยภาพรวมแบบนี้ผมว่าทิศทางของเศรษฐกิจในประเทศทางภาคการบริโภคแล้วก็ต่างๆเนี่ยมันค่อยๆดึงกลับถือว่าถ้าเราดูเนี่ยความเสี่ยงมันคือต่างประเทศเช่นรัสเซียยูเครนถ้ามันยืดเยื้อคนก็จะกลัวแหละว่าโอเค
ครับ อืม
quarter 1เนี่ยโดนเข้าไปสักประมาณเดือนเดียวคือเดือนมีนาคมแต่ถ้าเกิดมันยืดเยื้อไปที่ quarter 2เนี่ยแรงขึ้นมาอีกเนี่ยทีนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่คนจะกลัวว่าเศรษฐกิจมันจะภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับบางจุดเนี่ยเช่นยุโรปจะถดถอยหรือเปล่านะครับอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น sentiment ที่เข้ามากดดันได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดดึงแค่ในประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าบ้านเราคงไม่ recession คงไม่เศรษฐกิจถดถอยแน่นอนนะครับในนี้เนี่ยภาพรวมแบบนี้ก็คือ ในประเทศดีต่างประเทศ ตึงๆนิดนึงย่อลงมาเนี่ยก็ตั้งรับคือผมไม่คิดว่า SET Index ต้องแบบปรับขาลงไปเลยหรือรีบที่จะเบรกขึ้นไปแรงๆนะครับเพราะยิ่งถ้าเราเข้าสู่ช่วง quarter 2เนี่ย quarter 2เป็นช่วงที่เรียกว่า low season ของหลายๆธุรกิจนะครับนี่เนี่ยก็เอาเลี้ยงตัวก่อนนะครับแต่ quarter 1ผมว่าไม่กำไร ดูจากหน้าโทนจริงๆไม่ได้แย่นะครับอย่างเช่นถ้าจะเริ่มเห็น preview ของตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยก็เป็นภาพของการขยับขึ้นได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับ
ครับธีม
ในโทนผมว่าไม่แย่ครับ
ครับธีมวันนี้เนี่ยธีมที่เราจะต้องมาดูกันเนี่ยธีมวันนี้จริงๆมันจะอยู่ยังไงครับเพราะว่าดู factor หลายอย่างไม่มีอะไรเพิ่มเติมมองไกลไปสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมีตัวเลขส่งออกหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิด
ส่งออกออกมาแล้วเมื่อวานครับทิศทางของส่งออกออกมาแล้วนะครับทิศทางส่งออกมาก็จะเป็น2ตัวคือส่งออกของตัวพาณิชย์กับส่งออกของตัว
ใช่ไหม ออกมาแล้วใช่ไหม เออ
ฝั่งแบงก์ชาติ BOT จะ report ในสิ้นเดือนนะครับในนี้มันมีส่งออก2ตัวดังนั้นเนี่ย
ครับ อ่า
ตัวส่งออกของพาณิชย์ออกมาแล้วดีกว่าคาดนะครับเมื่อวาน
ครับ ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นกัน ในเรื่องของบทวิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจไทยเนี่ยตอนนี้ออกมาทุกธนาคารพาณิชย์เลยนะครับแรกๆเข้าใจว่าฐานไทยธนาคารกรุงศรีออกมาก่อนตอนหลังนี้ออกมาเกือบหมดละนะครับทุกคนมองเรื่องของการปรับประมาณการ GDP ลงมาหมดแม้แต่กระทั่งเมื่อวานนี้ของสภาพัฒน์เองก็ยังพูดถึงถ้าราคาน้ำมันเท่านั้นเท่านี้ GDP จะลงมาเท่าไหร่เงินเฟ้ออาจจะพุ่งขึ้นไปถึง 7% ประเมินยังไง
แน่นอนคือผมว่า ประเด็นรัสเซียยูเครนเป็นประเด็นที่ตลาด เป็น negative surprise คือไม่ได้ใส่ไปในประมาณการก่อนหน้านั้นชัวร์ๆนะครับในเนี่ยการที่เพิ่งเกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยมันก็จะทำให้สัญญาณตัว downside ของตัวประมาณการของเศรษฐกิจเนี่ยมันมีนะครับผมก็เชื่อว่าเดือน สิ้นเดือนนะครับก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยการประชุมกนง.วันที่30เนี่ยกนง.ควรจะต้อง cut ตัวประมาณการเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยลงมาเช่นเดียวกันอย่างเช้าวันนี้เนี่ยมุมมองของตัวนักเศรษฐศาสตร์ของเราเนี่ยเราก็มีจังหวะในการ cut GDP สอดคล้องกันนะครับจากเดิมเนี่ยที่เราวางไว้ปีนี้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะ growth สักประมาณ 4% นะครับ
ครับ
จากปีแล้วที่ประมาณ 1.6 เนี่ย สัญญาณของการ cut รอบเนี่ยเรา cut ลงมาที่ 3.2 นะครับ
อืม
ก็แน่นอนผมว่าเดี๋ยวภาครัฐส่วนใหญ่จะวางโซนสักประมาณ3กลางๆจนถึง4กลางๆก็เชื่อว่าจะลงมาที่2ปลายๆถึง3ต้นๆผมว่าทุก
อืม
house จะอยู่ในโซนนี้แหละบวกลบ3เลยนะครับ
อืม
ตัว house ที่ bear หน่อยนึงก็2กว่า2แก่ๆนะครับตัว house ที่อาจจะไม่ได้โทนแบบโทนกลางๆเนี่ยผมว่าอยู่ในโซนสักประมาณ3จนถึง3ต้นนะครับประมาณนี้ซึ่ง เศรษฐกิจกับการลงทุนต้องแยกกันผมมองอย่างนี้คือ
ครับ
เศรษฐกิจมี downside ชัวร์เพียงแต่ว่าการลงทุนถามว่านักลงทุนมีใครไม่รู้บ้างว่ามีประเด็นรัสเซียยูเครนที่แย่ๆแล้วก็กดเศรษฐกิจซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยทุกคนรู้ดีนะครับแล้วก็รู้เชื่อว่าช็อตถัดไปนักวิเคราะห์จะปรับประมาณการลงนักเศรษฐศาสตร์ปรับประมาณการลงดังนั้นเนี่ยถ้ามีช็อตในการปรับประมาณการลงแล้วเนี่ยผมว่าตลาดไม่ตกใจนะครับ
อืม เออ อืม ครับ
ตรงโซนก่อนจะเดินไปที่การปรับประมาณการลงให้เวลา นักวิเคราะห์เนี่ยได้ทำการบ้านนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวช็อตนั้นก็คือตลาดมันก็จะซึมๆแต่พอทุกอย่างมันรับรู้ออกมาบนโต๊ะเรียบร้อยเนี่ยกลางมาเรียบร้อยว่า cut นู่น cut นี่แล้วก็ดูว่าเฮ้ย cut แล้วไง cut แล้วยัง growth ไหมก็ต้องบอกว่าจากปีแล้ว1กว่าเนี่ยปีนี้3กว่าเนี่ยก็ยัง growth นะครับอย่างนี้ key นี้ก็ตลาดมันผมเชื่อว่าตลาด
อืม
ในการลงทุนเนี่ย price in ไปพอสมควรแล้วนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับกลับมาสถานการณ์วันนี้นะครับเราจะ pick up หุ้นตัวไหนกันบ้างครับวันนี้
โอเควันนี้เนี่ยที่เราดูเนี่ยสัญญาณของการไหลนะครับของสินทรัพย์ที่ ปลอดภัยเข้าสินทรัพย์เสี่ยงได้บ้างแล้วก็ที่จะดูการกระตุกของตัว bond yield เนี่ยอย่างเช่น10ปีของอเมริกาดึงขึ้นมาโซน แถวๆ 2.3 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทีนี้ก็ผมว่าโมเมนตัมของตัวหน้าหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยน่าจะมีจังหวะในการกระตุกขึ้นมานิดนึงนะครับก็วันนี้วางไว้ที่
โอ้
proxy คือตัวแบงค์ธนาคารพาณิชย์ที่เราชอบมากที่สุดคือKBank ครับ สัญญาณของ KBank เนี่ย
KBank วันนี้คุณวิจิตรเลือก KBank นะตัวแรกเลือก KBank
สัญญาณของตัว KBank เนี่ยจะเห็นว่าอย่างแรกเลยคือ valuation ไม่แพงนะครับเทรดกันสักประมาณ
อืม
0.7 เท่าของ book value แล้วถ้าเกิดไปดูในเชิงของตัวพอร์ตสินเชื่อของเขาเนี่ยก็แน่นอนสัญญาณของ หน้าสินเชื่อที่ลิงก์กับตัวท่องเที่ยวสูงนะครับเดี๋ยวนี้ตอนนี้จะเห็นว่าโมเมนตัมของท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีโอกาสในการกลับมาในช่วงกลางปีไปแล้วนะครับในนี้
ครับ
key นี้ผมว่าเป็นจุดหนึ่งในการตั้งรับโมเมนตัมของพวกการลด credit rating ของ S&P ต่างๆเนี่ยผมว่ามันเริ่ม price ไปพอสมควรในช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับในนี้ key นี้เป็น key หนึ่งที่ยังคงชอบ KBank อยู่นะครับ
อืม
ก็ แถวๆนี้ตั้งรับได้นะครับผมว่าโซนประมาณ115 กว่าๆนะครับ15 กว่าเป็นโซนตั้งรับแล้วก็
ครับ ปิดเมื่อวาน 159 159
ใน ใช่ผมว่า156เงี้ยถ้าเกิดแถวโซนนั้นก็ตั้งรับครับขณะที่ในเชิงของตัวกรอบสั้นๆเนี่ยก็จะโซน100แถว160อย่างเงี้ยก็พอได้ครับ60กว่าๆตรงไฮเดิมนี่คือเท่าไหร่นะครับพี่
ไฮเดิมตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้ใช่ไหมไฮเดิม165ครับ
ใช่ครับ แต่แถวนั้นอันนั้นก็คือต้านแรกนะครับแล้วก็ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรา185ครับยังมีรูมครับ
อืม ครับ อืม ครับตัวแรกกสิกรไทยครับตัวที่สองเชิญครับ
ตัวที่2เนี่ยเราวางไว้หน้าหุ้นที่โดนปัจจัยลบมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราเริ่ม call กันตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะครับเราก็เชื่อว่า โมเมนตัมวันนี้จะเป็นแรงส่งเพิ่มเติมก็คือกลุ่มของตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้วางไว้1ตัวก็คือ KCE ครับ สัญญาณของ KCE เนี่ยที่ถอยลงมาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือจังหวะในการเพิ่มกำลังผลิตของเขานะครับช็อตแรกในการตั้งเครื่องจักรเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการปรับจูนทำให้
อืม
ของเสียก็คือ scrap rate เนี่ยยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าในการปรับจูนในช่วงไตรมาส1เนี่ยน่าจะพอละเพียงพอละ
ครับ
1-2 เนี่ยทำให้มุมตั้มทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้ารูปเข้ารอยนะครับแล้วก็ทำให้สัญญาณของกำลังผลิตใหม่ของเขาเนี่ยเป็นแรงส่งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยภาพรวมราคาหุ้นมันกระแทกมาจากประเด็นเนี่ยที่ตอนแรกนักวิเคราะห์ไม่ได้มองนักวิเคราะห์มองแค่ว่า เพิ่มกำลังผลิตใหม่ต้องขึ้นเลยในปี 65 แต่ท้ายสุดเนี่ยมันต้องมีจังหวะในการทำธุรกิจจริงๆช็อตแรกๆเนี่ย1 2-3 เดือนแรกเนี่ยคงต้องจูนกันก่อนนิดนึงนะครับทีนี้ผมว่าราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาไหลเนี่ยตอบรับเชิงลบไปมากเกินไปนะครับก็เป็นสัญญาณของการดึงกลับเก็งกำไรในขาโซนนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่า demand ของธุรกิจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังอยู่ในโซนค่อนข้างสูงหน้าหุ้นของตัวต่างประเทศเนี่ยหุ้น tech จีน tech อเมริกาเนี่ยปรับตัวขึ้นแล้วนะครับอย่างนี้คีย์นี้เป็นแรงส่งเพิ่มเติมได้ก็เก็งกำไรกรอบสั้นๆไปที่70ครับในโซนแถวๆนี้ก็ตั้งรับโซนสำหรับสักประมาณ60ต้นๆนะครับหย่อนๆของตัว65เนี่ยผมว่าได้นะครับ63อะไรเงี้ยพอได้ครับ
อืม ครับ อืม คือภาพ tech จีนนี่เปลี่ยนตั้งแต่รัฐบาลออกมา action เลยนะเปลี่ยนแบบชัดเจนเลยนะครับตัวที่สองคุณเจริญครับตัวที่สามเชิญครับ
ครับ ครับ ตัวที่3นะครับตัวที่3ต่อจาก KCE เนี่ยผมวางไว้ที่กลุ่มท่องเที่ยวครับ
ครับคือ
อย่างที่เมื่อกี้เราพูดคุยกันเลยว่าสัญญาณของตัวท่องเที่ยวเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดไปหมดแล้วนะครับ หน้าหุ้น ของท่องเที่ยวเนี่ยก็ค่อยๆที่จะมีโอกาสในการ rebound กลับขึ้นมาอย่างเช่นวันนี้เราเลือกเป็นตัวโรงแรมเนี่ยคือ CENTEL นะครับ ทิศทางของ CENTEL เนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณของอย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยปีแล้วอยู่แค่ประมาณโซนของทั้งประเทศนะครับคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
ครับ
400,000 ปีนี้เนี่ยเรา forecast เนี่ยอาจจะเหนือจากภาครัฐนิดนึงระวังไว้ที่9ล้านนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีจากปีแล้วที่ขาดทุนเนี่ยปีนี้ก็จะเป็นโมเมนตัมดึงกลับมาพลิกกลับมาเป็นกำไรได้สำหรับตัว CENTEL นะครับในเชิงของธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยก็โรงแรมเนี่ยอันนี้สดใสแล้วนะครับขณะที่
ครับ อืม
สัญญาณของตัวธุรกิจอาหารเนี่ยก็โอเคอาจจะมีจังหวะในการที่ เงินเฟ้อสูงตัว cost ต่างๆสูงเพียงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยปีแล้วก็ฐานไม่ได้แย่ไม่ได้สูงมากนะครับก็ทำให้ปีนี้เชื่อว่า same store sales growth เนี่ยยังเป็นภาพของการจับขึ้นได้ต่อนะครับก็ต้องบอกว่ามาทั้งสองขาทั้งคู่เลยก็เป็นแรงส่งได้นะครับในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเรายังมองทิศทางของตัว CENTEL เนี่ยขึ้นได้ต่อนะครับวางกรอบไปที่44 บาทนะครับในเชิงพื้นฐานครับ
ครับ วันนี้3ตัวคนละกลุ่มเลยนะกสิกรไทยแบงก์พวงเจริญอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มา CENTEL เป็นท่องเที่ยวนะครับ ชัดเจนฮะชัดเจนสรุปกลยุทธ์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะเลิกรายการเร็วนิดนึงครับพอดีเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ของฐานเศรษฐกิจเพื่อต่อนะครับเชิญเลยครับ
โอเคก็ภาพรวมผมว่าSET Index อาจจะอื่นๆนิดนึงในโซนนี้แต่มองจังหวะถ้าย่อเป็นโอกาสในการซื้อแต่เกิด ขึ้นแรงๆเนี่ยก็คงไม่ต้องไล่มากนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ายังไม่ได้มี key ในการปลดล็อกในภาพระยะสั้นนะครับแต่ยังเลือกที่ตั้งรับซึ่งตั้งรับยังเน้นกลุ่มที่ลิงก์กับในประเทศนะครับเช่นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มอาหารหรือว่าฝั่งของตัวธนาคารพาณิชย์ครับ
ครับชัดเจนครับชัดเจนขอบคุณมากครับคุณวิจิตรครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ